กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง หวาดระแวงพระเครื่อง ดูดีๆมีแท้ปน งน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  ก็พบกันเป็นประจำนะฮะนานๆจะหยุดทีนะครับผมแต่ก็ช่วงนี้ก็หยุดทีๆไป2ครั้ง หยุดไปนะครับว่าจะวันอะไรวันพฤหัสหรือวันศุกร์ไม่แน่ใจนะแล้วเมื่อคืนก็หยุดเนื่องจากว่า พระใหม่หมดนะครับ FC นะครับไม่มีพระใหม่ๆเลยนะครับผมกับ แหม่เขินนะฮะเอาพูดตรงๆเลยเขินเอาพระเก่าๆมานั่นเนี่ย FC หลายคนก็นั่นมานะถ้าแสบเหงาอยากดูเอาเก่าๆนั่นแหละนานๆเอามารีรัน เอามารวมๆนะฮะรวมฮิตติดมือก็ได้นะครับ ผมก็ยังเขินๆอยู่อะบางทีมันก็ จริงๆเก่าๆจริงๆมันก็เหลือไม่มากนะเพราะว่าเวลามารวมฮิตติดมือทีโอ้โหก็ขายกันแบบสนุกเลยนะครับ FC นะฮะก็ไว้เชิงบ้างนะ <laughs> ไว้เชิงกันบ้างนะครับ FC เหมือนกับว่าเล่นตัวอะไรประมาณนี้เปล่านะ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ FC มีที่ว่า เก่าอยู่รายการเดียวอันนี้นะครับ FC นะนอกนั้นเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็ไปแบ่งจากพรรคพวกมาเมื่อวานนี้แหละที่เป็นโรคแต่กลับมามันดึกมากนะก็เลย เหนื่อยก็เลยไม่ได้ทำนะครับ FC นะฮะ วันนี้ก็เลยเนี่ยฮะได้มา ของใหม่8รายการเลยนะครับผม มาดูรายการแรกเนาะพญาเต่าเรือนเนี่ยนะฮะโอ้โหคนถามแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะในคลิปที่ว่าผม ก่อนหน้านี้นะครับผมพญาเต่าเนี่ยนะฮะ ปิดโบแดงนะฮะงานที่ตากฟ้านะครับผม แต่ว่าผมเปิดค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับพญาเต่าเรือนนะครับผม เนี่ยนะฮะ นะครับผม แท้ดูง่ายสบายตาอยู่แล้วนะครับผม สนิมขุมเนื้อหา พิมพ์ทรงนะครับ นะฮะ เนี่ย นะครับ FC ติดที่1โบแดงนะครับผมงานตากฟ้าที่ผ่านมานะครับ ถามกันมาได้นะเดี๋ยววันนี้ก็เรทแบบลดกันไปนะครับ FC นะฮะไม่ขาดทุนก็วันนี้ก็ แบ่งกันไปนะครับ FC นะใครที่ เคยมาถามพญาเต่าเรือนนะครับโอ้โหมีหลายท่านนะ10 กว่าท่านนะที่มาถามเต่าตัวนี้นะครับผม ถัดมานะครับสดๆร้อนๆนะครับได้มาจาก พิษณุโลกนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟโอ้โหเนื้อออกสำริดแดงเลยนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับวันนี้นะครับแกะออกจากกรอบเลยนะครับแกะออกจากกรอบเลยนะฮะเอ้า กล่องอีกแล้วนะ เนื้อออกสำริดแดงเลยนะครับ FC ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะฮะเนี่ย หิ้งเก่าเก็บจริงฮะเนี่ยนะเนื้อออกเหมือนพวกเนื้อหลวงปู่ศุขกับ FC ฮะไม่ได้จะเจอกันบ่อยๆนะครับอย่างนี้นะฮะ ทองแดงเถื่อนเลยนะอย่างนี้นะครับเนี่ย เรียกกันสำริดแดงดูเท่หน่อยนะครับผมเนี่ย ท่ามะไฟเนี่ยหลังยุบๆตรงนี้นะครับผมเหมือนองค์ดาราเลยนะหลังยุบๆแบบนี้นะครับ เหมือนองค์ดาราเลยนะที่เขาขายกันเรียกว่า น่าจะหลักแสนนะครับผมเนี่ย ผมครับเบาอะไรเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับแบบนี้นะครับ ดูง่ายสบายตาแท้ดูง่ายสบายตาจริงๆนะครับผม ราคาก็ ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ FC นะองค์นี้นะครับกว่าจะได้มานะครับผม บางทีมันก็ต้องแรงหน่อยก็ต้องยอมเอามานะครับ เพราะว่า ไม่มีของจะลงนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ก็เหมือนก้ำกึ่งจะเป็นสามชายนะครับแต่ ก็ตีลงพิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านดีกว่านะครับพิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนะครับเนื้อหาก็คล้ายๆองค์ที่ติดรางวัลที่ตากฟ้านะฮะแต่พิมพ์ทรงก็ดูแตกต่างกันนะครับผมเนี่ย พิมพ์ทรงอะไรต่างๆก็ดูแตกต่างกันนะแต่เนื้อหาสุดจี๊ดเลยนะครับเนื้อหาจี๊ดเลยนะฮะเนี่ย ผมชอบมากนะที่มาที่ไป พระชุดนี้นะเขาต้องดีแน่นอนนะครับผมความเก่าถึงยุคนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยกำลังแบบผมกำลังแบบสืบเสาะหาเลยนะครับสำหรับพระในตระกูลพิมพ์ ชาวบ้านนะพิมพ์ชาวบ้านรุ่นนี้นะ นะครับผม ก็หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นกรุเจดีย์นะครับผมมีหลายวัดนะครับผม พระกรุหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ แต่ตั้งแต่ผมเห็นมานะ แหมมีพระชุดนี้ที่ดูแล้วแบบ ชอบนะโดนใจนะที่ว่าเป็นพระกรุหลวงพ่อเงินเนี่ย คือผิวพรรณเนื้อหาเนี่ยกรุเนี่ย เขาเหมือนกรุวัดขวางนะครับเขาเหมือนกรุวัดขวางเลยนะเนื้อหาผิวพรรณวรรณะเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยแต่พิมพ์ทรงเขาไม่ใช่เขามีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เขาจะบางคารก็ไม่ใช่จะ เป็นไอ้พิมพ์ที่ว่าสากลนิยมมาเลยเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะฮะเขาคับคล้ายคับคาจะเป็นสามชายนะ ครับเนี่ยแล้วใต้ฐานทุกองค์เขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับจะดูพลิกก้นมาเนี่ยโอ้ใช่เลยนะเป็นกรุนี้แน่นอนนะครับเป็นกรุนี้นะครับนะฮะ น่ารักมากกำลังเป็นที่ นิยมเสาะหากันเลยนะฮะ ในหมู่นักเล่นหลวงพ่อเงินนะแล้วดูเนื้อหาดิคือเราไม่ต้องอะไรมากเราดูความเก่านะฮะ FC เนี่ยฮะ ดูความเก่านะ เขามีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะผิวพระเนี่ย นะครับเนื้อหาเนี่ย ดูคลาสสิกมากๆนะนี่ผมก็ไปอ้อนวอนนะแบ่งพรรคพวกกันมานะครับผม นะเขามีองค์เดียวนะฮะ มีองค์เหลือองค์เดียวนะครับผม เนี่ย แบ่งเข้ามาองค์แล้วนะองค์ที่ว่าติดโบนั่นแหละครับผม นี่เขาบอกเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับ บางทีไปเจอตามงานโอ้โหเปิดกัน บางทีเป็นหมื่นอะ 15,000 อะไรประมาณนี้นะครับผม นะเขาดูเป็นพระแท้ไงตีนะเขาดูเป็นพระแท้นะครับผม แบบนี้เราพูดได้เต็มปากนะเพราะว่ามันไม่เข้ากับพวกพิมพ์สากลไงไม่เข้าพิมพ์สากลนะครับพิมพ์เขามีเอกลักษณ์นะฮะ ใครจะยังไงไม่รู้อะผมดูแท้นะครับ FC นะฮะ อีกหนึ่งองค์นะครับผม นี่ฮะอันนี้เป็นสี่ชายนะครับเป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์สี่ชายเล็กนะครับพิมพ์กีตาร์สี่ชายเล็กนะครับผม นี่ก็มาจากพวกด้วยกันนั่นแหละครับผมนี่ฮะ นะครับแต่อันนี้ก็เนื้อหาก็อีกคนละสไตล์นะ ครับผมนี่ออกสี่ชายบางคลานเลยนะครับผม นี่ฮะ ปลายฐานยังเป็นก้นถ้วยอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็ดูคลับคล้ายคลับขานะครับผม เนื้อหาคนละสไตล์กันนะครับผม นี่นะ หลวงพ่อเงินพิมพ์สี่ชายนะ อันนี้ก็ออก คล้ายๆจะเป็นสามชายนะ อันนี้สี่ชายนะครับผม ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะองค์นี้จะดูโตกว่าหน่อยนะครับ อันนี้จีวรเขาจะแบบเนี่ยสี่ชายเขาจะโค้งๆอย่างนี้นะ อันนี้ เขาจะ เฉียงๆขึ้นไปเลยนะฮะจีวรนะครับผม นะ เอาไปตีเป็นพิมพ์ชาวบ้านกันทั้งคู่ไปเลยนะครับผม นะไปตีลงพิมพ์สากลเดี๋ยวนะเรื่องความเก่าถึงยุคเนี่ยความเก่านี่คือ เก่าแน่นอนนะครับ นะอย่างนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผม นะ ตีพิมพ์สากลเดี๋ยวต้องขายกันเป็นล้านอีกนะ <laughs> เปิดกัน 4-5 ล้านซื้อกันไม่ได้อีกนะครับ FC นะฮะเก่าๆแท้ๆอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้แบบ แบ่งผู้หลักผู้ใหญ่ มาให้กันอีกแล้วนะครับองค์นี้ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะครับผม อันนี้มีใบติดรางวัลตั้งแต่ปีอะไรเนี่ยปี63นะฮะเขาติดรางวัลตั้งแต่ปี63ที่ ไหน นะครับเดี๋ยวดูนี่ก่อนดูใบประกาศก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะใส่มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปื้มเนี่ยฮะพระเกจิยอดนิยมนะฮะ นี่ฮะเจ้าของนะครับรางวัลที่1นะครับผมนี่ฮะ เนื้อสำริดนะครับผมเป็นเนื้อสำริดแล้วก็ จุ่มลักนะครับจุ่มลักมีทองด้วยนะนี่ฮะ15-16 สิงหาคม 2563นะครับ กี่ปีแล้วเนี่ยปีนี้66แล้วก็3 6 4 6 5 3 ปีแล้วนะครับผมเนี่ยขามทะเลสอจังหวัด นครราชสีมานะครับผม นี่นะฮะ ตั้งแต่ปี63แล้วนะครับผม นี่ฮะ ก็แบ่งเข้ามานะครับผมนี่ฮะเห็นหล่อไม่ได้นะครับนี่ ดูฮะความเก่านะครับ ผมคุ้นๆว่าปกติพิมพ์เนี้ยผมเคยได้มาเขาจะต้องมีฐานนะฮะแต่อันนี้เป็นรอยองค์ไม่มีฐานนะครับเป็นรอยองค์ไม่มีฐานนะครับเนื้อสำริดนะครับจุ่มรักนะครับ แล้วมีทองด้วยนะ FC ดูนะครับผมเนี่ย ทองเก่ามากนะ FC นะครับรักเก่าทองเก่ามากนะฮะอย่างนี้รักแบบ รักนี้รัก100 ปีอยู่แล้วนะครับ FC นะฮะ ดูนะครับผมเนี่ย นี่ฮะเขาเหมือนกับ ใส่ตลับใส่กรอบหรือตั้งหน้ารถอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมดูแล้วใส่ตลับมากกว่า เนี่ยฮะ จุ่มรักนะครับหาดูนะจุ่มรักปิดทองนะครับ อภิมหาแห่งความเก่าคลาสสิกเลยนะครับ FC นี่นะฮะ มีรางวัลโบแดงด้วยนะครับผม มีรางวัลโบแดงด้วยสภาพใช้นะครับผมนี่ ขอรูปเพิ่มกันได้นะครับ FC นะฮะ ครับ ถัดมานะครับเหรียญ เงินนะครับผมนี่ฮะตามอธิบายด้วยภาพเลยนะครับผมไม่ถนัดจริงๆนะไม่อยากจะบอกว่าเป็นเกจิไหนอะไรยังไงนะครับผมนะฮะอันนี้หลุดจองนะครับหลุดจองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ หลุดจองนะฮะอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผมเป็นอะไรฮะพระพรหมนะฮะ สวยเลยนะครับผมจานเต็มเลยนะครับเนี่ยห่วงเชื่อมนะครับ FC นะครับห่วงเชื่อมนะฮะ หลุดจองนะครับ FC เนี่ยจานเต็มเลยนะฮะ สวยงามมากศิลปะงดงามกันมากเลยนะครับ นี่นะ ทักมาขอรูปกันได้นะฮะ หลุดจองนะครับไม่มีปัญหานะครับผมนี่นะฮะ ทักมากันได้เลยนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับ พระปิดตานะครับเนื้อสำริดเงินนะครับนี่ ได้มาจากพิษณุโลกนะครับแบ่งพรรคพวกกันมานะครับนี่ ก็ปิดตาลักษณะอย่างนี้ก็หลายเกจินะครับผมแต่อันนี้ก็ดูพิมพ์เขาแปลกแปลกตานะครับผมไม่ค่อยเหมือน ทั่วไปที่เห็นนะครับผม ดูแล้วจริงแหมเขาอาจจะดูคล้ายๆออกทางใต้นะแต่เนื้อหา เป็นออกเป็นสำริดเงินนะครับผม นะ ไม่ใช่เป็นน้องเนื้อทองแดงเถื่อนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระทางใต้นะครับผม อาจจะล้อพิมพ์นะหรืออาจจะเก๊เก่าเก๊ทำผิวเก๊แกล้งเก่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ FC นะนี่ก็พิจารณาเอานะครับผม นะแต่ดูจากการ ความเก่าการตัดช่ออะไรนี่ดูธรรมชาตินะ ดูธรรมชาตินะครับผม นะ ถัดมาก็เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผม รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะฮะ จริงๆไปตากฟ้านี่ ผมได้มาไหมหลวงพ่อเดิมผมไม่ได้เลยนะ โอ้โหเจอแต่จับไม่ได้เลยนะไม่ต้องมาซื้อที่พิษณุโลกนะฮะพรรคพวกได้แบ่งกันมานะครับเนี่ยโอ้โห เขาได้มาจากอุตรดิตถ์นะครับผม นะฮะองค์นี้ นี่ นะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะโอ้นี่เส้นหลังคอคมมากเลยนะครับผม พิมพ์อะไรก็พิจารณากันเอานะสำหรับสายตรงพ่อเดิมเยอะนะฮะในช่องผมเนี่ยนะฮะคนที่ชอบหลวงพ่อเดิมเยอะเลยนะครับ จะเป็นวัดไหน ปีไหนอะไรยังไงก็ดูกันเอานะครับ FC นะครับ นะฮะ นะ เก่าธรรมชาตินะครับผมเก่าธรรมชาตินะ ดูใต้ฐานนะครับนี่ โอ้สนิมคมปึ๊กเลยนะครับ จานก็เต็มสูตรเลยนะครับผมนี่ ครับ ก็พยายามนะที่จะ หาของที่ FC ชอบมานะครับ นะฮะ วันไหนไม่มีของอะไรที่มันแบบ โดดเด่นอ่ะผมก็ ไม่ค่อยอยากจะนั่นนะ FC บอกตรงนั้นไม่ค่อยอยากจะ แบบทำคลิปเลยเพราะเขินจริงๆอ่ะมันที่แบบ พูดอะไรไปก็ไม่ค่อยจะ นั่นนะฮะ FC นะฮะ FC ผมก็น่ารักทุกคนนะบอกไม่เป็นไรแซบนะ ลงเก่าๆเกินไปชอบนะดูกันเพลินๆนะครับชอบกับซื้อไป ปิดไปนะครับผม นะก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการ ที่ว่า ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าการเช่าบูชาหรือว่าการช่วยดูคลิปนะฮะปั่นยอดวิวนะครับ FC นะฮะ องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ศุขกรุ วัดคลองขอมนะพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับผมบัวเล็บช้างนะครับผม นะฮะ ผิวกุเดิมๆนะฮะอันนี้ไม่มีห่วงนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีจานเปียกนะโอ้โหเนี่ย ดูข้างหลังนี่ดูง่ายเลยนะฮะเนี่ยพี่มหาดูง่ายเลย นี่นะครับผม แบ่งพ่นพ้องน้องพี่กันมานะครับองค์นี้นะครับ ดูการแต่งตะบงตะไบนะฮะ โอ้โห นี่ก็ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ FC นะฮะ ครับ มีมา9รายการนะ พระหน้าใหม่ที่ไม่เคยลง8รายการนะครับผม โดดเด่นเลยก็วันนี้โดดเด่นมากๆเลยวันนี้ก็น่าจะเป็นองค์นี้นะครับผม คือโดดเด่นเพราะทุนแพงนะฮะ ทุนมาแพงๆเลยนะครับผม แพงมากๆเลยนะนี่องค์นี้ พระชัยท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะครับผม ปกติมีฐานนะอันนี้ไม่มีฐานนะครับผมถือว่าเป็น limited edition เลยนะครับเนี่ย นะครับผม ลองมาก็เนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับสำหรับ ฮอตวันนี้นะฮะท่ามะไฟตรงนี้นะครับผมเนื้อสำริดแดงนะครับผมนี่ สุดจี๊ดเลยนะฮะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ นี่ก็จี๊ดนะฮะถามกันมาเยอะนะครับผมนี่ฮะพิมพ์ชาวบ้านนะกีตาร์พิมพ์ชาวบ้านนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ FC นะฮะ สั้นเกินไปก็ไม่ดียาวเกินไปก็น่าเบื่อนะฮะเพราะส่วนใหญ่ FC ก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูกัน แค่ประมาณไม่ถึง10นาทีนะครับ FC นะฮะ <laughs> หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่าน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ